พี่เวล พี่เวล
ว่าไง
ไอซีโร่มึงตามได้
ยืมรถไปรับพี่ติมเลยดิ
ไม่ได้
คืออย่างเงี้ยสภาก็ ถ้าให้พูดตามตรงเลยก็ต้องแต่
เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะฟังไอ้นี่
คือมีแผลกันมาตั้งนานแล้วครับตั้งแต่อยู่ซิลเวอร์แล้วครับเขาเดินมาถามเนี่ย50ใบป่ะ50ใบป่ะ
ก็คนเดิมผู้หญิงคนเดิม
แบบเล้าอ่ะ แล้วก็มาตอนเนี้ยถามพร้อมยังเนี่ยน่ะพร้อมแล้วน่ะตอนเนี้ยอยากเล่นตอนเนี้ย
ก่อนหน้านั้นก็มีผู้หญิงคนเดิมครับ ก็วิ่งมาหาพวกผมอีกเหมือนเดิม
ที่ไหน
50ใบปะ50ใบปะกับฮิโรชิ50ใบปะ
ไอ้นี่ที่ไหนครับที่วิ่งไปหา
ที่แลนด์ครับ
ที่แลนด์
แลนด์เวทีนะครับข้างๆเนี้ย เมื่อก่อนผมยืนรวมอยู่เวทีอ่ะ
SMD Diamond Head เหรอคะไม่มีค่ะ
ก็คนเดิมนี่แหละครับ
ไม่มีค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องนึงครับสภา ตอนที่ผมไปขึ้นโกใหม่ๆไปเล่น airdrop ลูกสามเนี่ย คือทางเขาเนี่ยมีการขู่ผมว่าเอ้ยคิดดีแล้วอ่ะมาเล่นลูกเนี้ยก็ขอให้โชคดีนะ
จะบอกว่าลูกสามตอนนั้นเทียคุมนะครับพวกผมไม่เคยไปพูดนะครับ
อันนี้ผมไม่รู้ครับว่าใครคุมแต่ตอนนั้นคุณมาพูดกับผม
ฮิโรชิกับ
คุณคนไหนครับคนไหนอีก
ไม่รู้อะครับแก๊งคุณอะ
บอลเทนปะ
ผมก็ไม่รู้นะครับว่าใครพูด ถ้าคุณบอกว่าไม่รู้
ลองถามดูครับอันนี้ผม
airdrop มันก็กิจกรรม
ลอยได้หรือเปล่าครับ
airdrop มันก็คือกิจกรรมประเทศไหมครับไม่ใช่ครับทำไมผมไปไม่ได้อะ
ไม่เป็นไร
ก็เราผมว่าอะไรว่าไปไม่ได้
นั่นแหละ
ไม่ได้ว่านี่
บอลเทนบอลเทน
เขารู้เลย
ตอนนี้มันต้องฟังเขาก่อนให้เขาไล่หมดก่อน
นั่นแหละครับผมบอกสภาเฉยให้สภาเขาพิจารณาว่าควรเล่นยังไงคือคุณกับผมมานั่งเถียงกันมันก็ไม่ได้อะไรครับ
ครับผมถึงพามานี่แหละครับเพราะว่าเถียงกันไม่ได้หรอก
ไม่ตีครับไม่ตีไม่มีไม่หนีไม่จ่ายไม่ตี
น่าจะยังไม่มาครับสภาเพราะว่าน้องยังโทษนะครับยังไม่ได้เข้ามาในประเทศเลย เอางี้ครับสภาผมว่า ในกรณีเนี้ยผมว่าเขามันมีปากเสียงกันแล้วผมว่าต่อให้น้องผมมาแล้วมันไม่ได้พูดมันก็มีเรื่องอื่นที่เขาเอามาหยิบยกถูกไหมครับแล้วก็
ที่จะบอกก็คือว่าเรื่องมันคงจะเป็น แผลสะสมกันมา
ใช่ครับเดี๋ยวผมจะพูดต่อคือมันคงหลีกไม่ได้แต่ทีเนี้ยผมแค่เรื่องวันแค่นั้นแหละครับเรื่องวัน
ไม่ตี
ที่ไม่ใช่วันเนี้ย
ไม่หนีไม่จ่าย
อันนี้เราต้องคุยกันครับถ้าเราตกลงกันได้ผมก็ไม่มีปัญหา
บ่ตีบ่ตีบ่
ผมแค่ต้องฟัง
ผมไม่สุดได้หลัง4 ทุ่มแล้ว
มันก็คงไม่ได้ครับผมก็ขอแค่วันนี้ครับ
ก็เดี๋ยวให้สภาตัดสินแล้วเพราะว่าผมก็ไม่ยอมนะเพราะว่า รู้สึกว่าจะกดพวกผมมากเกินไปแล้วผมก็ไม่โอเคอ่ะ
เรื่องใบก่อนไหม จะเล่นสักกี่ใบดีอันนี้จริงๆผมก็เดี๋ยวรอฟังทั้งหมดก่อนเดี๋ยวผมค่อยตัดสินใจ ผมอยากฟังเฉยๆ
เรื่องใบเขาเสนอมาก็ได้ครับร้อยเขาเสนอมาก็ได้
คุณเสนอเลยครับผมกี่ใบก็ได้
ผมไม่เป็นไรฟังมาคุณเป็นโดนฝ่ายกระทำนี่คุณก็เสนอมาเลยเพราะว่ามันไม่ใช่ผมแล้วแต่ที่ฟังมาผมก็โดนแค่เรื่องเดียว
ผมเอาเรื่องวันอ่ะเรื่องใบคุณจัดการเลย
ผมไม่เป็นไรครับเพราะคุณเรียกผมมาไม่ใช่หรอคุณให้มาเจอสภาผมก็มานี่ไง
คุณบอกให้ผมมาคุยสภาไม่ใช่หรอ
เถียงกันมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาถูกปะล่ะ แต่ก็จากที่ผมฟังอ่ะผมโดนแค่เรื่องเดียวเรื่องบัฟจากที่คุณเล่ามาคุณดูหลายเรื่องเลยอ่ะผมให้คุณเลือกใบแล้วกัน
คือ ผมตัวแทนจากพาจากฮิโรชินะคือผมคุยกับคุณบอสแล้วแหละที่เหมืองเมื่อประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงที่แล้วถูกไหม
โคตรเหมือนอะ
ครับโทรคุยกัน
ใช่คุณบอสนัดผมมาที่สภา ไม่ได้เสนอให้คุณมาที่สภาไง
ไม่คือตะกี้พายุไม่อยู่ไปคุยกันที่แลนด์มาตะกี้มันไม่ใช่เรื่องที่คุณคุยกับผมนะคืออันนั้นผมนัดกับคุณ6 โมงถูกต้องไหมใช่ตะกี้ผมไปคุยที่แลนด์มาคือ
สวัสดีค่ะพี่โดมสวัสดีค่ะพี่โดม
ใช่ครับไม่ใช่ครับผมแค่ดูแลแทนสายฟ้า
ให้มาคุยที่สภาครับตะกี้คือ
พูดถึงแล้วอ่ะจริงๆที่เราคุยกันที่แลนด์ก็มีสภาฟังแหละแล้วผมก็
เพราะว่าผม
ใครเรียกใครมา
ผมเห็นแล้วครับแต่ทีนี้คือผมเห็นสภาฟังแล้วแต่คือ ผมคุยกับเขาแล้วเรื่องวันเล่นวันอะไรแต่เขาไม่ยอมครับผมก็เลยบอกให้มาที่ผมมาเนี่ยผมไม่ได้แบบจะมาแบบเล่นหรืออะไรตอนแรกผมแค่บอกว่าให้มาสภาช่วยตัดสินหน่อยที่ผมวิ่งมาเมื่อกี้นะผมก็วิ่งไปหาสภาเลยนะว่าช่วยเคลียร์ให้หน่อยถูกไหมครับ
ไม่ได้หมาย
ผมก็พูดอยู่ว่าช่วยตัดสินให้ผมหน่อยเพราะว่าคุยกันไม่ลงตัวเลยซึ่งในที่แลนด์อ่ะผมไม่ได้แบบไปเล่าเขาเลยผมขอวันขออะไรเขาด้วยซ้ำซึ่งเขาก็พูดมาว่ามันไม่ใช่เรื่องของเขาหรือเปล่าไอ้ตรงเนี้ยซึ่งผมก็เลยว่างั้นจะยืนเถียงตรงเนี้ยมันไม่ได้อะไรขึ้นมาด้วยครับผมเลยว่างั้นเดี๋ยวให้สภาช่วยคุยดีกว่า ซึ่งที่ผมมาเนี่ยผมก็นั่นแหละให้สภามาช่วยคุยมาช่วยเคลียร์ให้หน่อยเพราะสุดท้ายแล้วอยู่ภายใต้สภาสภาก็น่าจะช่วยได้ตรงเนี้ยเรื่องคุยเรื่องเคลียร์ถูกไหมครับ
สรุปเขาเรื่องอะไรกันนะหยินไม่ได้ฟัง
ก็ใช่แต่ว่าผมก็อยากให้เราคุยกันก่อนตรงเรื่องของใบหรือว่าอะไรผมจะดูว่าผมจะสามารถทำอะไรได้บ้าง
ได้ครับผมก็เลยให้เขาเลือกใบนะครับเพราะว่าฟังแล้วเขาน่าจะโดนเยอะกว่าผม
โอเคก็อาจจะทีละเรื่องนะผมต้องเลือกใบใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
50 ใบก็พอ จะได้รู้มือ
โอเคครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเคครับถ้า50ใบผมไม่ขอลดไม่ขอเพิ่มครับก็50ใบเลยครับ
50ใบ
วันลองคุยกันไหมวันอ่ะอาจจะเลื่อนจะอะไรจะยังไง ว่ามันคุยไม่น่ายากนะ
เพิ่งลอยกระทง
ก็นั่นแหละครับผมไม่ได้ว่ามันจะให้นานเลยอ่ะผมขอแค่วันนี้ไม่ใช่วันนี้
ก็นั่นแหละผมขอให้4 ทุ่มครับผมเสนอให้4 ทุ่ม
คือฟังก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะบอกสภาอย่างนี้ก็คือ ช่วงนี้ผมอยู่ในช่วงฟื้นฟูกันด้วยแต่ว่าคนผมยังพอมีอยู่เพราะว่าผมก็เพิ่งจบกับไดมอนด์เฮดมาผมก็แพ้อย่างที่รู้กันอยู่แล้ว เพราะว่ามันก็ไม่ใช่น้อยเนาะผมคิดว่ามันก็100 ใบก็เยอะอยู่
เฮ้ยไอคอปมาว่ะ
อีกอย่างผมก็ได้สกอร์เขาแค่สกอร์เดียว ค่อนข้างเสียหายเยอะประมาณ พูดเป็นตัวเลขได้ปะพี่แม็ก
ได้ก็
ประมาณ50บวกครับประมาณ50บวก
อะไรของมันวะ คนตัดสายอยู่ยังโทรจิกอีกเอ้า
อันนี้ชี้แจงให้สภารับฟังเฉยไม่ได้ จะต้องบ่ายเบี่ยงหรือว่าอะไรครับผมไม่มีสิทธิ์ให้สภาบ่ายเบี่ยงแล้ว แค่บอกให้ฟังเฉยว่าผมก็โดนมากันหนักอยู่ แต่ในสถานการณ์ตอนนี้มันเหมือน เขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนบอสรอช้อนผมหรือเปล่า
ไม่คืออย่างนี้พายุคือผมอะไม่ได้จะไปหาเรื่องอะไรฮิโรชินะแต่ว่า คือเราก็ทำไม่ดีอะคือคนในแก๊งเราอะคือต้องถามคนในแก๊งเราอะมันไม่ใช่ผมอะผมไม่เคยไปหาเรื่องอะ
ก็อย่างที่ผมมารู้หน้าสภาแหละเพราะว่าผมอะที่มีเรื่องกันอะผมมีเรื่องแค่ตรง airdrop ถูกไหมครับแต่คือมาฟังเรื่องนาวาหรือผู้หญิงของผมเนี่ยมันหลายเรื่องไงครับไอ้ตรงนั้นอะ
เอาง่ายๆนะครับพูดตรงๆนะพายุจำที่เจอผมหน้าแลนด์ได้ปะ คือพายุชนผมอะไรผมไม่อะไรเลยนะเพราะเราคุยกันได้คือผมอะไม่ได้มีอีโก้ที่จะไปหาเรื่องอะไรอยู่แล้วเพราะว่าแก๊งผมก็เพิ่งขึ้นมา ผมไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาเรื่องแก๊งที่ ของเยอะกว่าอยู่มานานกว่าเลยด้วยซ้ำถูกไหมครับ แต่อันนี้ทำไมถึงต้องเล่นเพราะว่าคำพูดคำดูถูกมันก็ไม่ใช่เรื่องอ่ะลองใจเขาใจเราถ้าคุณโดนอ่ะรู้สึกยังไงอ่ะ
ไอ้ตรงนั้นผมเข้าใจหมดแล้วครับผมถึงบอกว่ามันเลี่ยงไม่ได้ครับเพราะว่า
นั่นแหละผมถึงบอกพายุไงคือผมไม่ได้ช้อนผมจะอธิบายให้พายุฟังว่าผมไม่ได้ช้อนไม่ได้ นู่นไม่ได้นี่เลยแต่คืออันเนี้ยทำไมถึงมาพูดจาแบบนี้กับพวกผม เป็นเพราะพวกผมเป็นแค่แก๊งใหม่หรอหรือยังไง ตอนที่คุณโดนมาเนี่ยคือคุณเพิ่งจบมาเนี่ยผมเข้าใจคุณดีเลย แต่เหตุผลอะไรทำไมคุณไม่รักษาโปรเทคตัวเอง ทำไมถึง มาบอกตีเลยป้าสภาเลยป้าอันนี้คือมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่เหตุผลที่จะต้องมา
รู้ละ
คุยกันถูกไหมครับ
<coughs> ประมาณว่าเรื่องแผลเก่าปะเรากันเรื่อง 50ใบ
ใช่ครับน้องคนทำมันยังไม่เข้าแต่ผมคิดว่าเขาก็คงมีน้องผมบอกแล้วว่าไม่ได้ยินเหมือนกันกระซิบมาเหมือนกันแต่ว่าระดับตามนั้นผมเรียกไม่ได้จริงๆแต่ผมแค่ติดเรื่องวันเนี่ยผมขอแค่ไม่ใช่วันนี้ครับ
ใช่ไหม ใช่ปะ
คือพูดตรงๆครับคือ
เพราะว่าเรื่องใบผมก็ไม่ได้เกี่ยงอะไรด้วย50ใบผมก็โอเค
พูดตรงๆนะครับคือวันเนี้ยคือผมอยากเล่นเพราะว่าแผลมันกำลังสดคือถ้าเกิดผัดไปอีกอ่ะคือผมก็ไม่รู้ว่าคนผมจะลาไปไหนอย่างพูดตรงๆนะเดือนหน้าผมก็ต้องไปต่างประเทศ
แค่วันเดียวเองครับมันคงไม่นานมาก50ใบอ่ะ
นั่นแหละเอาให้สภาตัดสินใจครับผมให้ได้4 ทุ่มอ่ะ สำหรับผมนะแต่สภาตัดสินยังไงก็แล้วแต่สภา
ผมรบกวนสภาสอนด้วยครับ
อืม ก็ จริงก็พูดไม่น่ายากแต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้ถูกใจเท่าไหร่ เพราะว่าเรื่องที่ฟังก็
SMD Diamond Head อะไรไม่ใช่ครับ
โอเคก็เหมือนเราตกลงกันที่ว่าจะเล่นกัน
อันนี้ฮิโรชิกับบอลเทนเขาคุยกันเนาะ
นะครับ
SMD
ตรงนี้
Diamond Head ไม่ตีคร
ให้ผมตัดัเลยเนาะ
บ
ครับ
ไม่มีไม่ตีคร
ผมตัดเป็น
ับ
ยังไงก็ขอเป็นวันที่ 29หลังรี5 โมงเย็น50ใบแบบนี้ครับ
ได้ครับสภา
จะของปะ
ขอบคุณสภามากเลยนะครับ
ทำเรื่องในเวลาทำการ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับตอนนี้สามารถซื้อเพนซื้ออะไรได้ใช่ไหม
ได้ครับได้หมด
คือก่อนเล่น story สามารถซื้อได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
อ๋อได้ครับขอบคุณมากครับ
ไม่ตีค่ะ
ไปด้วยพี่
ก่อนประกาศเริ่มซื้อได้หมดครับเพน
ไปแลน
สรุปเขาตีกัน50ใบ
ไปรับแทงฮิโรชิดีกว่า
เซรา
พี่ไปแหละ ไม่เสียแรงที่เป็นหวานใจสภา
ใส่
นั่นน่ะดิ
ปกติเรื่อง
บอกว่าใช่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 เพราะว่า
กินอะไรกินเหม็นเปรี้ยว
มานี่กูมานี่มานี่อันนี้กูไม่ได้อะไรนะแต่กูว่าถ้าเขาเล่นพรุ่งนี้ใช่ปะกูว่าเรามีแผลพรุ่งนี้แน่นอนเลยอ่ะกูกลัวกูรู้เลยอ่ะ
ไม่มีไม่ตี
รู้สึกขนลุกก่อนน้อง
ไม่มีหรอกน้อง
ไม่มีหรอกมั้ง
คิดมากนะ
แต่ปกติอะถ้ามันเรื่องเกิดอย่างเงี้ยสภาเขาให้ตีวันนี้ไม่ใช่เหรอวะถ้ามันเป็นเรื่องแบบคำพูดอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแปลก
อยู่ที่คนตัดสินคนที่โดนจะตัด
ใช่ใช่
เล่นไม่ใช่หรอ
เออใช่ใช่เพราะไอบอลเทนเขาโดนถูกปะเขือ
อืม
เออบอลเทนต้องได้เลือกไม่ใช่เหรอวะ
ไม่รู้แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร
หมายถึงของเราไงของเราไม่มีหรอกของเราไม่มี
แต่ไม่มีหรอกไอเน็กคนเราไม่ลุกหรอกน้อง
ของเราไม่มีหรอกน้องคิด
เออไม่มีหรอก
เราไม่มีหรอกไม่มี
โอเคไม่มีไม่มีมือเลยอันนี้
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่เอาไม่มีไม่มี
เป็นเหี้ย
ใส่ใส่
ขึ้นไม่ได้
ใส่
หยิน
แล้วสรุปเขาตีกันเรื่องอะไรหยินฟังแล้วหยินยังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเขาตีกันเรื่องอะไร
เหมือน กับว่าน่าจะมานี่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 มาตรงเวียม
อ๋อพายุ
เหมือนกับว่าทำนองเหมือนแบบอารมณ์แบบของเราอะแหละที่แบบว่าตีป้าตีป้า
อ่ะฮะ
ไปสภาเลยประมาณนั้นอ่ะฮิโรชิน่าจะไปพูด
50 ตีป้าตีป้า
ไม่น่าจะพูดคำว่าตีป้าตีป้าประมาณนั้นมากกว่า
ใครเป็นคน
แล้วก็มี
พูด
ฮิโรชิแล้วก็มีบัฟอะไรกันด้วยไงใช่ใช่มีปากมีเสียงกันด้วย
แต่ฮิโร่แต่บอลเทนเขาอยากตีวันนี้ไม่ใช่หรอบอลเทนเป็นคนโดนกระทำทำไมถึงไม่ได้ตีวันนี้อ่ะ
ไม่รู้ว่าสภาตัดให้อ่ะ
อ๋อสภาให้เป็นพรุ่งนี้
ใช่ใช่สภาให้เป็นพรุ่งนี้
คิดมาก
ไม่มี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 ไม่เอาไม่เอาไม่ตีไม่ตีปวดหัว
ไม่มีพรุ่งนี้ไม่เข้าเมืองนะ
จริงจริงจริงไม่อยู่ไม่อยู่วันที่1ไม่อยู่ด้วยไปเฮเว่นนะ
ไม่อยู่ตั้งแต่28ถึงวันที่วันไม่อยู่ปีนี้เลยละกันเดี๋ยวกลับมาวันที่1ปีหน้า
สวยเพื่อนโดนตีคิว
อุ้ยขอโทษค่ะ